พี่หาเราตอบได้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆดิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเราสามสาวแล้วก็หนึ่งหนุ่มนะคะ วันนี้พวกเราทั้งสี่คนก็จะมา
เล่นเกมทายชื่อเพลงซีรีส์เกาหลีกัน
ใช่
อ่ะ
แล้วมีเพลงในดวงใจไหมพี่
โอ้โหมีแต่ว่าจริงๆอะจำไม่ได้เลยจำชื่อเพลงไม่ได้ ชื่อชื่อซีรีส์ก็จำไม่ได้
เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่มันต้องลองเล่นเนาะเออ
จริงแล้วเลกับพี่พี่จัว
โทษทีมึง work from home จ้า
ทำงานอย่างเดียว
จริงจริงจริง
กูนั่งดูซีรีส์ทุกวันเลยจ้า นวลดีกว่านวลเขาสายติ่ง
เอ้
เออ
สายซีรีส์เออโอป้าสลังเฮเลยจ้า
ยโอป้า อะไรเงี้ยแน่นอนแน่นอนดูเยอะมากอย่างแบบว่า เอ้ย เรื่องเก่าๆเพลงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเจ้าหญิงวุ่นวายเจ้าชายเย็นชาอย่างเงี้ย เอ้ยเก่ามาก
นึก
เดี๋ยว
มาก
ไม่ออกเลย
จริงเก่าจริง
ถ้าเกิดเพลงเพลงขึ้นมาแล้วถ้ามึงตอบไม่ได้นะคอยดูคอยดู
เอาหนาได้ได้แน่นอนค่ะ บอกเลยฉันจะเป็นเจ้าหญิง งั้นเราไม่พูดพร่ำทำเพลงเราเล่นกันเลยดีกว่า
กติกาคือยังไงบ้างเนาะ
กติกาก็คือเดี๋ยวเราจะมีนะคะ พี่ produce อยู่ข้างหลังกล้องนะคะ
อ่า
เขาจะเปิดเพลงขึ้นมาผ่านลำโพงตัวนี้
อ่า
อ่ะ
อ่าแล้วถ้าสมมติว่าใครฟังไปเรื่อยๆปุ๊บ
อือฮะ
แล้วสามารถจับประเด็นได้เฮ้ยมันน่าจะเป็นเพลงนี้
ก็
อื
ตีเลยปะหรือไง
ม
ไม่ ไม่ตีมันเจ็บ
ไม่ต้องตี
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
มือ
ก็คือให้ยกอุปกรณ์อันนี้
อ๋
อืม
ยกอย่าง
ขึ้นมายก
อืม
นี้
เลยว่าเราจะตอบแล้วก็สามารถแย่งกันตอบได้
อ โอเคโอเค
ยกแค่นี้เนาะแค่นี้
ทีทีนี้ต้องตอบแค่ไหนชื่อเพลงเนี่ย อาจจะจำไม่ได้เลยนะ
อุ้ยยากชื่อเพลงยาก
โอ้ชื่อเพลงยากอ่ะ
ยากมาก
งั้นก็เอาเป็นแค่เหมือนแบบไอ้นี่ไหม
เออ
เอาแค่ชื่อซีรีส์
ชื่อชื่อซีรี
ชื่อซี
ชื่อ
ส์
รี
หนังพอ
เออ
ส์อ่า อะไรประมาณเนี้ยว่าแบบมาจากหนังเรื่องไหนอะไรอย่างงี้
แล้วก็เป็น เป็นไทยได้ไหมเป็นแบบชื่อไทยอ่ะ
ได้ได้ชื่อไทยได้แล้วแล้วแล้วถ้าจำชื่อซีรีส์ไม่ได้ด้วยอะไอ้เรื่องนั้นน่ะที่พระเอกมันอะไรอย่างนี้อย่างนี้ได้ไหม
ชื่อไทยได้ โอ้นั่นน่ะสิ
เออได้ไหมอ่ะอย่างนั้นได้ไหมได้เหอะ
ได้ได้ไหมคะได้ไหมคะ
ได้ไหมคะ produce
เอาไม่ได้เหรอตาย
produce บอกว่าไม่ได้
ได้โอ้โห
อันนี้เริ่มเลยใช่ไหมคะ ตอบได้
อะไรวะเพลงอะไรวะ
ตอบได้เพลงเนี้ยฉันชอบพระเอก
เพลงอะไรเพลงอะไรวะ
เออเพลง สตาร์ทของเออซีรีส์เรื่องไอเนี้ยอีแทวอนคลาสที่พักซอจุนเล่นไง
เฮ้ยเร็วไปหรือเปล่า
เฮ้ยทำไมรู้เยอะขนาดนั้นวะ
กูงงมากเลยอะ เพลงแค่ อืม
เออ
เขาเรียกว่าแบบเรื่องเนี้ยเราดูเราชอบ พี่ห่านอะชอบเรื่องนี้เหมือนกันนี่
ก็มันยังไม่ให้มันไปสักพักสิเดี๋ยวเดี๋ยวจะตอบได้
ถูกต้องถูกต้อง
เฮ้ยมันเป็นเพลงหนึ่งที่ได้ด้วยอ่ะ
อะไรวะมันเป็นดนตรีเฉยๆนะ
หมด
ฟังบ่อย
เป็นเพลงเดียวที่ได้
เออมันเป็นเพลงหนึ่งที่ที่พี่ได้ด้วยอ่ะ
เอาเหรอ เอาขอโทษเอาใหม่ได้ไหมอ่ะงั้นเราเพลงต่อไปละกันขอโทษนะคะพี่ห่านแย่ง
เอาเลยเอาเลย
แย่งพี่เขาตอบเพลงนี้ เพลงต่อไปดีกว่าค่ะ เกิดนะเพว่าจะตอบถูก
เกลียดการลองได้อะ
เกลียดมึงมากเลยอ่ะ
Say yes ประกอบละครเรื่อง Moon Lover
เออเออเรื่องนี้ต้องยกให เพราะว่ามันดูจริง
องค์ชายสี่องค์ชายแปดแล้วก็องค์ชายสิบสี่
อ๋อเพราะเพราะว่าดูไปแค่ตอนเดียวก็เลยไม่ได้ยินเพลงนี้
อ๋อถามจริงนะมึงทำงานบ้างปะวะ
แล้วก็ ทำ
ดูแต่ซีรีส์นะเดี๋ยวก่อน
ก็เวลาทำงานก็ต้องเปิดแบบ playlist เพลงฟังไปแล้วแบบกล่อมตัวเองอะไรอย่างงี้ไงเออ
อื มยอมยอมมึงชนะไปเลยก็ได้นะ เอาจริง
โอเคโอเคเพลงต่อไปดีกว่า Stand by me
ได้อีกแล้วอ่ะ
ตอบ อะไรอีนวล
ลาบาลาบาโซ
ฮะ
เอฟ โฟ
ได้อยู่คนเดียวเลย
ใช่ เอฟ โฟร์ เพลง Stand by me
เกลียดเกลียดการเกลียดการที่รู้รู้รู้เยอะรู้ดี
เหรอ อ่ะชื่อเรื่องอะไรชื่อเรื่องอะไร
รักใสๆหัวใจสี่ดวง
อ๋อ
เวอร์ชันเกาหลี
อ๋อ
เวอร์ชันเกาหลีไม่รู้ <laughs> แต่ว่ามันก็คือ เอฟ โฟร์ Flower Boy
ไม่ใช่มันมันคือเวอร์ใช่เขาบอยอะไรสักอย่าง
Flower Boy อะไร Love Flower Boy Lover
อืม
อ๋อรักฉบับใหม่หัวใจสี่
มันแบบ
เอ้ยทำไมเขารู้ชื่อเพลงวะ
ดวง เออ
เพลงต่อไปจ้า อะไรอ่ะ อ๋อ ไอ้เหี้ยตอบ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 
จัวจัว
ไมเกอร์ปะ
อ้า
เย้ ได้แล้วเอาล่วงเลย
เอ้ย you never say goodbye
อันนี้ตั้ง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 ใจดึงเชนใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้ให้
ใช่หรือว่า
มึงมึงกูยกไม่ได้แล้วนะกูตื่นเต้นกูเลย กูยกไว้ก่อนเลย
เฮ้ยแต่เราเคยดูเรื่องนี้
ลีดองฮุวุกอะไร
อ่ะ
ลีลีลีดงอุก
นี้ปะ
เมื่อกี้เขาชู
ใช่ปะวะ
ใช่ปะวะ
ยกแต่แต่ไม่ทันไม่ทัน
ลีดง
ชื่อเรื่องเออชื่อ
จำได้
ลีดงลีดง
เรื่องไมเคิล
ไมเกอร์ไม
อะไรวะ
My
เกอร์
จำไม่ได้
Girl เมื่อกี้ชื่อเพลงอะไร
ชื่อชื่อเพลงคือไม่รู้อะ
ชื่อเพลง Never Say Goodbye
นี่
แต่แต่เสียใจด้วยของฉันก็เป็นของฉัน
โอเค
คือคะแนนได้เหรอคะ
พี่ห่านหนูว่าให้เขาเล่นกันสองคนดีกว่า
เฮ้ยพี่ได้เว้ยแต่ว่าไม่ทันไงเมื่อกี้ชัวชูเร็วกว่า
เฮ้ย เออ มางั้นเพลงต่อไปเลยมาดูกันพี่หานจะได้หรือเปล่า
ตื่นเต้น
ฮึบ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 
เฮ้ย
ตอบได้แต่ว่าพี่ห่านยกแล้วโอ้อันนี้ง่าย
เฮ้ย เฮ้ย
ก็มันง่าย
มาก
เฮ้ย
ไง
ง่ายอันนี้ง่าย
อันอันนี้ future start up
อ่า
โอ้
อ่ะถ้ามันใหม่ๆอ่ะ
อ่
โอเค
เออ
าโอเค
โอ้เนี่ยรู้เรื่องเนี้ยเรื่องเดียวเลยมึงไอ้เนี่ยทำไมเรื่องนี้ไม่ให้กูอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้เว้ยกูกูก็ได้อยู่เรื่องเดียว
ยากมากเลย
พี่หานก็ได้อยู่เรื่องเดียวเรื่องที่สองแล้วที่พี่หานรู้โอเค
เอาอีก ไม่หันพูดกูเลยนะ
เออ
เออ
พี่ขอโทษ
จริงพี่หานแบบว่าอีนวลมึงเอาไปหลายรอบแล้วอะไรอย่างงี้เดี๋ยวไปเพลงต่อไปเลย
ตึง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกมานะกูได้เลยเรื่องนี้ มิสเตอร์ควีนค่ะมิสเตอร์ควีน อียะอียะมึงนะเอกเรื่องนี้แซ่บมากกูบอกเลยไปดูไปดู
โบพานา
กูอยากจะแบบตกหลุมรักพระราชาที่แสนเย็นชาเหลือเกิน
ฉันชอบผ่านลอง
แล้วไงแล้วไงพระเอกก็หล่อนะจ๊ะงงอ่ะงงอ่ะเยอะ
ว้า ว้า
คือเพลงแม่งแบบเออมันเป็นเอกลักษณ์อ่ะ
เออ จริง
เฮ้ยแต่เขาบอกว่าเรื่องนี้มีมเยอะ ใช่ปะ
เฮ
ถูกต้องมีมใช้เยอะเพราะว่านางเอกก็คือแบบ acting ของเขาคือแบบเล่นเก่งเล่นดีจริง
้ยเรื่องนี้ น่ารัก คือแบบฮาเรื่องนี้เป็นเรื่องย้อนยุค comedy ฮาแต่ว่าจะบอกว่าตัวละครทุกตัวโดดเด่นหมดแม้กระทั่ง
เป็นเรื่อง ถูกต้อง นางในนางใน
นางในอ่ะนางในคนนึงอ่ะที่เขาจะชอบไปตะโกน
อ๋อ
อะไรนะเข้ามาเฮสิเออนั่นแหละ
ซังกุงซังกุง ซังกุงเขาเรียกว่าซัง
เนี่ยก็โดดเด่น
เออพี่ผินแต่เขาเหมือนพี่ผินจริงๆนะในเรื่อง
เออเหมือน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 
เรื่องเรื่องบุพเพอะ
สนุกมากเรื่องนี้อย่าลืมติดตามชมนะจ๊ะอ่ะเพลงต่อไปกันเลยจ้า
เฮ้ย ตอบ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 
ทำไมไม่รู้เลยอ่ะ
ไม่ใช่ใช่ใช่
เน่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 เราเราเคยดูแต่เราอะจำไม่ได้อะ
อะไรอะไร
ขำหน้า
เรื่องที่เรื่องที่มันเป็นวงดนตรีป่ะที่เป็นแบนด์อะ
เฮ้ยคุ้นๆอ่ะ
ที่ที่พัก
ใช่ใช่ใช่ที่มันเล่นที่มันเล่นเป็นนางเอกเป็น
ซีเอ็นบูป่ะ
ชื่อเรื่องกูตอบกูตอบ
ผู้ชายอ่ะ หมูบินนะโกมินามโกมินาม
กูตอบ เออรู้กูตอบ
กูมินามแต่ชื่อเพลงอะไร
ชื่อเรื่องอะไรวะ
หนึ่งหนึ่งสองตลาดตีมั้ยตลาดตีมั้ยตลาดตีมั้ย
ไม่ดิ
ตอนนี้ที่
เรารู้เรารู้ตลาด หมดเวลาด่วน ตอบตอบ คอปปี้ปิ้นไม่ใช่
ไม่ใช่
เดี๋ยวไม่ใช่หรอไม่ใช่ได้เหรอวะ
ขอขอ ขอขอขอฟังไปอีกได้ปะ คือจำชื่อเรื่องไม่ได้แต่เรารู
ใช่ใช่กูเคย้ดู
เฮ้ยแต่ไม่รู้เฮ้ยแต่มันใช่เซียนบูหรืออะไรนะวะ สกูงงอ่ะ
อาวี
เฮ้ยเราเรา มันติดอ่ะมันติดอ่ะ
โกมินัมมา มันชื่อเรื่องอะไรวะ
มีใบไหมวะมีใบไหม
ที่พักชินเฮเล่นแล้วที่เป็น
ไอ เซียนบูชื่ออะไรนะ
นั่นดิ
ยงยงอะไรหก
ยงยง ยงฮวา
เออนั่นแหละที่เล่นเป็นพระรองเรื่องเนี้ยกูจำได้
ใช่ มันมีหมูบินหมูบินเขาจะเรียกกันว่าหมูบิน
You
หมอลำป่ะ
you อะไรวะ
You
นี่จะร้อง หมอลำป่ะ
you flower boy
You you beautiful
เฮ้ย You are beautiful
เอ้ย you are
เราได้เฉย
อ๋อ
อะไร เออกูรู้สึกว่ามันอะไร
you are beautiful
beautiful beautiful นั่นแหละเฮ้ยโอ้โหเสียดายอ่ะเรื่องนี้คือดังมากเลยอ่ะ
โอเคเอ้ยแต่เรื่องนี้ก็คือตอนนี้ก็ ชอบจริงตอนนั้นคือตอนจำได้ว่า
จึงซอกอะไรซอกซอกนะพระเอกอ่ะ
เอออะไร
จางจางกึนซอกอะไรวะจางกึนซอก
จางกึนซอก
ใช่ใช่
ใช่
เออเรื่องเนี้ย
ใช่จากคุณซอ
ที่เขาจะแบบว่า
หล่อมาก
เป็นตัวละครเรื่องเขาจะเรียกนางเอกว่าโกมินัมโกมินัมที่แบบเป็น
กูไม่น่ามากูไม่น่า
จริงตอนนั้นก็คือแบบไปตัดทรงผมคล้ายโกมินัมด้วยนะแต่เป็นโกอะไรไม่รู้โกโกโกเลยแบบแบบไปไปไหนก็ไปเลย
พี่ห่านรู้ไหมคะ
ไม่เคยดู ไม่เคยดูเรื่องนี้ไม่คุ้นเลยยอม
โดนอีกแล้ว
โอ้
ยอม
โอเคโอเคงั้นไปเพลงต่อไปดีกว่าไปเลยค่ะเพลงต่อไปดีกว่า จะให้ทุกคนตอบนะเพราะได้ตอบได้แล้ว
อันนี้ไม่รู้
ให้โอกาสตอบแต่ว่า
ใบกูหน่อยดินวล
ใบพระเอกนางเอกก็ได้อะใครเล่นใครวะ
เออฮะจุงกิปะเออจุงกิเล่นปะ ละ
เอ็น
อะไรนะ
เดินถึงป่ะ
เพื่อชาติอะไรวะเพื่อชาติชีวิตนี้เพื่อเธออะไรใช่อันนั้นบ้างไม่ใช่ใช่ปะ
ยกดิ
ยก
ยกสิ
หัวใจอะไรเพื่อชาติชีวิตนี้เพื่อเธออะไรก็ไม่รู้อ่ะตอบแล้วตอบแล้ว
งั้นถูกถูกแล้วกันเนาะ
ได
เออเว้ยเออ
้
เย
เ
จำได้จำได้
้
ชื่อเพลง
ซองซองเฮเคียวอะไรนั่นเล่นใช่ไหมเออ
เออที่เขาเล่นคู่กันไง
อะไรสักอย่างอะสัก อย่างอะ
Descendant of Sun
ปกติไม่ค่อย
อ๋
Descendant of Sun
เอาเป็นไหมอ่ะมัน
อ
จริงชื่อเพลง F Every Everything
Everything Jingle Bell Jingle Bell
อัน นี้ก็ดูไปหนึ่งตอนเหมือนกัน
เอา Every Time อะว้าขอโทษค่ะขอโทษแฟนคลับด้วยนะคะฉันชอบเพลง
ดูหนึ่งตอนแล้วก็เลยไม่รู้ว่าเพลงอะไร
ถามจริงพี่ดูจบเพลงไหมไอ้จบจบบ้างไหมจบตอนบ้างไหมซีรีส์
สุ่มสุ่มอันไหนถ้าตอนเดียวติดก็คือผ่าน
น้อยน้อยปุเลก็มาแล้วล่ะค่ะพี่ฮานอะยอมโอเคงั้นเพลงต่อไปเลยค่ะยากขึ้นเรื่อยๆแน่เลย
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว อย่างงี้เออเออเออ
เฮ้ย ใช่เหรอ ไม่รู้แล้ว
สตันเลยเหรอ
ไม่รู้เลยอ่ะเออ
ดาดาบเสียงกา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 ไปหมดเลยงั้นยอมหนูยอมยอม
เออยอมเหอะ อยากรู้
จริงๆเป็นปีอ่ะเป็นชื่อปี
ฮะ
เป็นชื่อปี
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าแปดแปดเหรอ
หนึ่งเก้าแปดแปด
เอ้าทำไมแล้วทำไม
เอ้า
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดมาจากไหน
อันนี้ชื่อเพลง A Little Girl
โอ้ยขอเพลงที่มีไอยูบ้างดิ
มีอายุคือแปลว่าอะไร
อายุ
ไอยู
ไอยูไอยู
อายุ
อ๋อ
ไอยูพี่
ตกใจว่ามีอายุ
อายุ พี่หาสะเทือนจิตใจแล้วพี่จัวพี่จัวอย่าพูดถึงเรื่องอายุ
อายุอ๋อไอยูกับอายุมันเสียงมัน
เออพี่โจ้ออกเสียง
ใกล้กัน
เสียงให้ชัดๆว่าไอยู
อ๋อโอเค เรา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 ผิดเอง
โอเค yes เพลงต่อไปเลยค่ะ
เฮ้ยไอเนี่ยไอเนี่ยกูรู้กูรู้ตอบค่ะตอบตอบค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดนตรีเมื่อกี้เหมือนแบบพวกบอดี้สแลมมากเลย
เพลงเพลง
ประเด็นคือยังยังแบบฮะ
ใช่เหรอวะ
อ่ะอ่ะอ่ะตอบตอบ
อะไรวะ
W เย
ไม่รู้
้เอาล่วงอีกแล้ว
W นี่คือเรื่อง W
เก็บไม้ให้หน่อยดิเก็บไม้ให้หน่อยดิ
W Doctor ไม่ใช่คนละเรื่อง
มึงไปเล่นกันเถอะวะกูไม่อยากเล่นละ
ไม่ใช่ รักชื่อรักข้ามมิติมั้งชื่อภาษาไทยอ่ะ
เฮ้ยนี่เขาก็
ที่
แต่แต่ว่า
ที่ที่ที่จงซอกเล่น
W
ใช่อีจงซอกเล่นใช่อีจงซอกเล่น
ที่ที่พี่จักใช่ไหม
ใช่
W
โอ้
ฮะ
แกมันมุกแบบแกล้งพี่หาดแกล้งพี่หาด
มุกพี่ตูนบอดี้สแลมกูยังหาเลย
แกล้งแกล้งแกล้งหลอกหลอก
โอ้พี่ห่าน
โอ้โอ้
โอเคโอเคไปเพลงต่อไปดีกว่า
เศร้าแล้วกูไม่ได้แล้วอะไรวะ นี่นี่เซิร์งแล้วนะ
อะไรวะ
คนนี้เขาเซิร์งแล้วอ่ะ
เพลงใครเหรอ
อะไรวะมันยากเนาะ
เต้นเฉยไม่มีอะไร ตกใจ
เต้นแล้วนะเพราะว่าไม่รู้
อุ้ยไม่รู้จริง
เอาจริงว่าจะจบเพลงแล้วยังไม่รู้
มึงก็ยังตอบได้อะ
จริงเหรอ
Extraordinary You
อ่า
อ่าอีกแล้วอ่าอีกแล้ว
อ่าชื่อเรื่องแต่ว่าไม่อ่าชื่อเพลง
เพลงต่อไปนะจ๊ะ
Baby, I'm falling
เศร้าอีกแล้วไม่ได้อีกแล้ว
ทำไมมันเศร้าขนาดนี้
Looking for ways to let you know just how I feel.
อึ้งกิมกิ
รู้สึก
ทำไมรู้สึกยากไปเลยไม่กระปี้กระเป๋า
เราเราเราจะอึ้งกันหลายเพลงนะ
I wouldn't change a thing.
ใบได้ไหมคะใครเล่น
It's real.
จงตอบ
เฮ้ยตรงของเล่นด้วยอ่ะเดี๋ยวนะไม่งั้นถ้าเราทายถ้าเราทายจงสอบทุกทุกเรื่องได้ปะวะ
อ่ะทายให้หมด
พี่ก็ต้องลองเว้ยพี่ก็ต้องลอง
เดี๋ยวนะแต่จำชื่อเรื่องไม่ได้ค่ะอีเวนอ่ะอ่ะ My Doctor อ่ะใช่
Y Y Y
ไอ้ชื่อเพลงนี้ใช่ไหม
ตอบเลยตอบเลยมันเป็นไม่ได้
ชื่อมันยาวๆมันยาวมากอ่ะวายอ่ะวิตอบไม่ได้อ่ะมันชื่อมันยาวมันจำไม่ได้แต่ว่า
ลองดูลองใบลองดูลองดูมึง
ไอ้นั่นอ่ะ W H
Y
ไม่ใช่อ่ะ W H I อะไรสักอย่าง
W H Y ก็ Y
อุ๊ยตอบไม่ได้อ่ะ
ไอ้นี่แบบว่า
Y U E Y U I Y U Y Y U four
จะไล่เลย
Why You Were Sleeping
เอ้ยเออมันจำไม่ได้แต่ว่าจำได้ว่า Y U อ่ะเรื่องเนี้ย
มามามา
พี่ห่านตอบไหม
รู้ว่าแต่ไม่รู้ชื่อเพลง
ให้พี่ห่านตอบหนูให้พี่ห่านให้พี่ห่านดีกว่า เพราะว่าอยากให้พี่ห่านมีคะแนนเพราะว่าแบบ
คือไม่เคยได้ยินนะฟังต่ออีกหน่อยได้ไหม
อ่ะเอาฟังต่อค่ะให้โอกาสพี่ห่านหนูสละสิทธิ์ให้พี่ห่าน
เพลงอะไรวะ
พี่ห่านเราตอบได้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆดิ
คือมันคือ
โอ้พี่ห่าน
เดี๋ยวสิมันยังไม่ขึ้นอะไรเลย
หนูให้พี่นะพี่อยากให้คนอื่นตอบนะ
คือเคยได้ยินแต่จำซีรีส์
หนูให้พี่ตอบก่อนว่าพี่จะคิดอะไร
เขา จำเขาจำชื่อไม่ได้
ให้พี่ห่านตอบ ตอบชื่อเรื่องก่อนไม่ตอบไม่ต้องเพลง
ก็นั่นแหละชื่อเรื่องนั่นแหละ
ใครเอกใครเล่น
อ่ะใบใบให้ไหม
คงยูเล่นป่ะ
เออที่มันที่มันมีแบบหืมไปขนาดนี้แล้ว
มันตัวอะไร
ที่มันมีดาบปักอกอะเรื่องเรื่องที่มันมีดาบที่ไหน
จำไม่ได้จำไม่ได้จริงอ่ะยอมยอมยอม
งั้นหนูตอบ
อ่ะตอบเลยค่ะ
กอบลิน
อ๋อเออ
เห็นไหมก็อยู่โอปป้าก็คือหล่อม
คือคือคือเพลงอะดังแล้วก็จำได้
กูไม่รู้เลยวะ
แต่ฉันรู้นะ
ว่ากงยูเล่นแต่มัน
จริงเหรอแต่จำไม่ได้ดี
มันเรื่องอะไรวะ ชื่อเพลงอะไร
ชื่อเพลง Stay with Me
เอ้ยพักชันยอนเราก็ร้องเพลงนี้แต่เราตอบไม่ได้เพราะมันไม่
เออ
เขาได้เขาได้
ถึงท่อนพักชันยอน
มึงมึงกูขอออกไป search สักสิบนาทีแล้วเดี๋ยวเข้ามาได้ป่ะกูรู้สึกว่ากูตอบไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้ยเนี่ยพี่หาหนูสายให้พี่แล้วนะคะแนนเนี้ย
เกือบแล้วอ่ะ
ขอเพลงต่อไปเลยได้ไหม
โอเค เพลงต่อไปเลยค่ะ
อะไรวะ
ทำไมกูรู้สึกเศร้าจังวะ
จะร้องไห้เพลงอะไรวะ กอบลินอีกปะเนี่ย
อันนี้ไม่รู้ เคยได้ยินแต่ไม่รู้
เคาะขู่อีกแล้ว
ฉันเคยได้ยินน่ะ
ไม่คุ้น
ไม่คุ้น
ไม่
เลยอ่ะ
เลย
คุณเลยยอมเลยเฉลยดีกว่า
เหมือนจะรู้แต่ไม่อ่ะไม่รู้เลย
อันนี้เรื่อง School สองพันสิบห้า Who Are You
อ๋อ
เพลง Reset
เอ้ย
อื้อ อื้ออีกแล้วมึงอ่ะอื้ออีกแล้ว
อุ๊ย
เพิ่งทำการบ้านมาเมื่อเช้าเมื่อเช้าเลย
อื้อตลอดเลย เมื่อเช้าทำไมมึงตอบไม่ได้เมื่อกี้
ไอ้ ไปเพลงต่อไปเลยข้อนี้ไม่มีใครได้คะแนนจ้า
เพลงต่อไปจ้า
อ่ะอันนี้รู้อันนี้รู้อันนี้
เล่เล่
โอ้ยยกช้าไป
รู้ โรสอ่ะมันมีมันมีเพลงไทยเว้ยที่โรส
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
แป๊บนึง เจ้าหญิงวุ่นวายกับเจ้าชายเย็นชา อะไรนะมันคือความอ่อนไหว
อะไรวะ
ว้าวนี่มันพี่โรส
มัน
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่
ใช่
เออ
ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
พี่พี่โรสกับพี่ไอปะวะ
เพลงมันมาเลยอะเพลงมาเลยอะ
ใช่พี่โรสกับพี่ไอซ์ศรัณย
เออเขา feat feat featuring กันเออ
ู yes ตอนเด็กๆใช่
อ๋อ ไอ้นี่บอกว่า Perhaps Love
เพลงไทยอะร้องได้เลยอะจริง
ถูกต้องค่ะ Perhaps Love
กลายเป็นคำว่ารัก
เข้ามาทักภายในจิตใจ
ทักในจิตใจ
โอ้ยเฮียจะโดนลิขสิทธิ์ปะเนี่ย
เอาไม่ใช่
เออมาต่อไปก็เป็นเพลงสุดท้ายแล้วนะจ๊ะใครจะได้คะแนนไป เลย
เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 
เรื่องนี้พี่หันก็ชอบไม่ใช่เหรอพี่ใช่ปะวะ
อะไรวะ
เดี๋ยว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 
ใช่ไหมนะใช่ไหมนะใช่ปะ ฟูเฮาฟูเฮาสะดุดรักที่หาดใหญ่
แต่เอ้ย ใช่ ใช่ใช่หัว
เพราะอะไรรู้ปะตอนนั้นน่ะเป็นตอนเหมือนเขาเรียกว่าอะไรตอนเด็กอ่ะจะชอบดูเรื่องนี้มากทุกคนติดเรื่องนี้งอมแงมเพราะพี่เรนไงพี่เรนพี่เรน
อืม
พี่เรนพี่เรนเฮ้ยพี่เคยดูไม่ใช่หรอ
เคยดูแต่เร็วไปเร็วไป
ไอติงไอ อ้าว
ไม่ใช่คนละเพลงไอติ้งไอมันก็
ไม่ใช่เพลงโอ้ อัน
แต่ที่
จะแบบ
นั้นมันเพลง
ไอเพลงช้
เพลงช้าตี
ช้า
า
โอ้โหไม่
โอ้ย
ไม่เนียนนวลไปเรียนมาใหม่
เออ เดี๋ยวเรามาสรุปคะแนนกันดีกว่าว่าใครได้กี่คะแนนกันบ้าง
ตื่นเต้นจังเลยพี่หันน่าจะได้เยอะแน่เลยมึง
ฮะ
ทำไมแกง
ขนาดคะแนนที่
ทำไมแกงพี่หาน
ยอมมอบให้ฟรีๆแบบให้ตอบเลยก็คือแบบใบ้สุดๆแล้วเออ
ก็มันจำไม่ได้ไง
สงสา
เออ
ร
ตอบไม่ได้ตอบไม่ได้
ดูน้อยดูน้อยก็จำไม่ได้
มาสรุปคะแนนกันแบบน้อยที่สุดนะก็คือ
อ่าน้อยที่สุดเลย
พี่ห่าน หนึ่งคะแนน
หนึ่งคะแนน
โอ้
เออ
ยได้เพราะเรื่อง
อุ้ยได้ได้หนึ่งคะแนน
เรื่องไอ้นี่เลยอะไรนะ
เรื่องอะไรอ่ะ
สตาร์ทอัพสตาร์ทอัพ
สตาร์ทอัพ
สตาร์ทอัพ
ใช่
ล่าสุดล่าสุด
กำลังมากำลังมา
ได้ได้
ตอบมาก็คือจัวสองคะแน
เย
น
เฮ้ย
อ้าวไม่ได้สามเหรอ
้ นี่ขนาดดูไม่ค่อยเยอะนะเนี่ยเราใครชนะไม่สนใจแล้วตอนนี้ตอบเรื่องมิสเตอร์ควีนได้กูสบายใจแล้ว ดูมาดูมา
มาแล้วที่เหลือสองคนใครชนะเอ่ย
สองคนก็คือสูสีมาก
สูสีสูสีสูสีแฟนออกอ่ะ
เออเนี่ยอย่างเจ้า
คนชนะก็คือนวลจ้า
อุ้ย
โอ้ยเก่งนะเนี่ย เก่งนะเนี่ย
เพราะว่าแบบเลมาตีตื้นตอนท้ายอ่ะเพราะว่าแบบตอนท้ายก็คือแบบจำแบบตอบไม่ทันด้วยแล้วก็ไม่ได้หลายเพลงด้วย
ตีตื้นตีตื้นตอนท้ายอืม จริงค่ะจริง
ของเรามี dead air กันไปทั้งหลายเพลง
จริงเดนแอ
คนคนดูไม่คงไอ้พวกนี้ไม่เห็น
แฟนคลับก็คงแบบว่ากูไปตอบเองกูไปตอบเองอะไรอย่างเงี้ยแน่แน่เชื่อสิจริงบอกชื่อเพลงก็ผิดตอบชื่อเพลงก็ผิดท้ายนี้ก็
เออ สนุกอ่ะสนุกมากเลยตื่นเต้นด้วย
เนาะ สนุกไหมคะพี่ฮัน
อยากอยากเล่นอีกเลย
สนุกสนุก
อยากเล่นอีกอยากแก้มือ
ถ้าถ้าถ้า ถ้าเรื่องไหนเราได้ดูมันก็พอสนุกแหละแต่อันไหนที่มาแบบเอ๊ะมันคืออะไรวะอะไรเงี้ย
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชื่นชอบเพลงประกอบซีรีส์ละครเรื่องไหนอยากบอกให้เรารู้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้
หรือว่าครั้งหน้าถ้าแบบว่าอยากให้เราเล่นเกมอะไรเนาะก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้
สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวไป
ไปดูซีรีส์กันต่อเลยนะ
ไปก่อน
ถูกต้องเปิดคาไว้อยู่ที่คอมนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบา
จ๊ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบ
ย
ค่ะ
าย
โอ้ยนิดเดียวเลยนะเนี่ยนิดเดียวจะชนะมึงแล้วนวลเอ้ย
บอก
แหม
เจ้า
แล้ว
แหม
แม่เจ้าแม่
โอ้ ทำไมต้องทำลายอ่ะองค์ชายช่วยด้วยองค์ชาย
โอป้า